น้ำกลายเป็นสีแดงหมดเลยค่ะ
ไหนไหนดู สีหมดแดงเอาแล้วทำไงล่ะไหนน้ำพอแล้วพอแล้วไหนหยดลงแล้วไหนพู่กันวาง พู่กันไหนล่ะวางวางก่อนเลย
นี่ค่ะ
ไหนไหนพู่กันระบายสีทีละอย่าง
โอ
ระบายตัวไห้น
ยดีจุดสีน้ำตาลกันเลยค่ะ
ไหนระบายตัวไหนมั่ง
ต่อไปอันนี้ก่อนเลย นี่สีน้ำตาลมาแล้ว
ไหน สีแล้วใช่ไหมไหนดู เอาให้สวยๆนะคะ ให้สวยๆเลย
ค่ะ ยายอยากดูรูปอะคะ
นั่นแหละระบายระบายสวยๆเลย ไหน เสร็จแล้วเวลานั้นล้าง ก่อนที่จะเปลี่ยนสีให้ล้างให้สะอาดนะคะมีน้ำเตรียมไว้ด้วยไหนน้ำ แต่ล้างให้สะอาด
อุ๊ย
โอเค
น้ำก็เป็นสี
ล้างให้สะอาดแล้วก็จุ่มสีใหม่ได้ไหนสีใหม่ ไหนสีใหม่อยู่ไหนคะ โอเค
กลายเป็นน้ำนิดเดียวเลยอ่ะ
ไหน ระบายระบายเอาอีก ไหนดูสิ อู้ไม่เอากินไม่ได้ค่ะสีกินไม่ได้ โอเค
สีไว้ระบายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ้าว ลงสีอะไรมั่งดูสิ อันนี้สีอะไรที่กำลังระบายอยู่สีอะไรคะ
สีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่า
Black
สีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่า
Black
blue โอ้ยไม่ใช่ผิด brown
Brown
brown ล้างให้สะอาดนะคะ ลงสีไหนอีก
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าภาษาอังกฤษว่า
Blue
blue โอเค
สีฟ้ามาเลย
ไหนระวังตรงไหนสีฟ้าท้องฟ้าใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ท้องฟ้า
ทำไมมันมีน้ำน้อยๆนิดนึงอ่ะ
ใน แล้วลงอีกลงอีก
สีม่วงพอดีเลย
สีม่วงตรงไหน
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆก้อนเมฆทำไมเป็นสีม่วงล่ะ ฮะ
ก็ก้อนเมฆไงมันเป็นเรนโบว์ แล้วต้นหญ้าก็เป็น ก็มันมีน้ำน้อยๆนิดนึง แล้วต้นหญ้าสีเขียว
แล้วสีอะไรนี่สีอะไรกำลังจับสีอะไรเนี่ย
สีเขียว
เขียวภาษาอังกฤษว่า
กรีน
green สีเขียวระบายอะไรคะ
ต้นไม้ต้นไม้ แล้วสีเขียวมันไม่เข้มอะคะ แล้วสีเขียวมันไม่เข้มนิดหน่อยอะ แล้วสีเขียวมันไม่เข้มอะคะ
ล้างก่อนโอ้ยังไม่เปลี่ยนก็ยังไม่ล้างใช่ไหมยังอยู่ที่สีเขียว
มันสีม่วงก็ได้
สีม่วงสีม่วงภาษาอังกฤษว่า
ระบาย
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า
ก้อนเมฆก็ได้
สีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะลูก
แค่เพอ
purple
สีม่วงน่าจะได้นะโอ้ยสี
อุ้ยไม่เอาไม่เอากินไม่ได้ค่ะ กินไม่ได้ เสร็จหรือยังหกแล้วนะ โอเค อุ้ยนั่นเปลี่ยนใหม่ลูก
โอเคค่ะ มา